สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุรัตน์ดา ชาแนลค่ะ เช้าวันนี้วันที่ 29 ค่ะ ตั้งใจจะเดินทางไปสุโขทัยวันนี้ แต่ว่ามันมีพายุก็เลื่อนไปก่อน อาจจะไปคงจะไปนะพายุหมดแล้ว อาจจะวัน ที่ 2 หรือที่ 3 เนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้นนี้พี่ชวนชื่นเขาให้มา เมื่อวันที่ 27 แล้วก็ คืนวันที่ 28 มาดูเห็นเจ้าผีเสื้อตัวนี้ เกาะตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ นี่ค่ะผีเสื้อเขายังกระดุกกระดิกอยู่เลย เขายังไม่ตายเขามาเกาะตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้วันที่ 29 ตอนเช้าเขาก็ยังอยู่เลยค่ะผีเสื้อสวยงามมากเลยเนี่ย เขายังไม่ตาย จับเขาก็ไม่บิน นะคะ ผีเสื้อ ลายทหาร นะคะ อยู่ไปนะอยู่ไปอยู่ไปแม่ไม่ว่าอ้าวมารวย มารวยไม่ยอมมารวยมารวยอย่าลูกมารวยอย่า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  นะคะ มารวยกระโดดขึ้นมา นอนที่นอนของเขา เขากินข้าวเสร็จแล้วก็ กระโดดขึ้น กระโดดขึ้นมาอยู่ที่นอนของเขานี่ไปละไปละ ไปละ อามาลุยอ่ะอ่ะอันเนี่ยอันเนี่ย <laughs> อวดเก่ง ทำเก่งนะหนูอ่ะ อ่ะอ่ะวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปมาดูผีเสื้อเราดีกว่า ผีเสื้อนี่ค่ะผีเสื้อ ผีเสื้อลายทหาร นี่ค่ะ ส่วนมาลุยก็มาพันแข้งพันขาอยู่ตรงนี้นี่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 นั่น นี่ค่ะ นี่ค่ะผีเสื้ออยู่ไปนะไม่ว่าไม่ว่าอยู่ไปอยู่ไปถ้าอยู่ตรงนี้ก็มาให้โชคให้ลาภบ้านของเราด้วยนะ ขอบคุณในการติดตามค่ะกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุรัตน์ดา ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะผีเสื้อสวยงามมากเลยผีเสื้อลายทหาร